สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท EDA International จะขอนำเสนอการแชร์โปรแกรม Microsoft Excel ให้สามารถใช้งานในเครื่อง Client ได้หลาย ๆ เครื่องผ่าน Go-Global Cloud เริ่มต้นในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ให้เปิดโปรแกรม Go Global Cluster Manager ขึ้นมา จากนั้นทำการ add โปรแกรม Microsoft Excel ที่จะใช้งานร่วมกับเครื่อง Client ในช่อง Display Name ตั้งชื่อ Microsoft Excel จากนั้นทำการ browse ไฟล์ microsoft excel.exe จากนั้นคลิกโอเค จะได้ Microsoft Excel ที่เราทำการ add ไว้ในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ เสร็จสิ้นขั้นตอนการ setup ในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ ต่อไปเป็นการใช้งาน Microsoft Excel ในเครื่อง Client ที่ไม่ได้ติดตั้งโปรแกรม Microsoft Office แต่จะเป็นการเรียกใช้งานจากเครื่องเซิร์ฟเวอร์ผ่านโปรแกรม Go-Global Client สังเกตดูว่าในเครื่องนี้ไม่ได้มีการติดตั้งตัวโปรแกรม Microsoft Office อยู่เลย เริ่มต้นใช้งานเปิดโปรแกรม Go-Global Client ขึ้นมา จากนั้นใส่ IP address ในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ กด Connect ใส่ Username และ Password ที่มีอยู่ในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ คลิก Sign In จะพบโปรแกรม Microsoft Excel ที่ได้ทำการแชร์ไว้ในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ ดับเบิลคลิกเพื่อเปิดโปรแกรม Microsoft Excel ขึ้นมา จะพบว่าสามารถเปิดใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel ได้ ลองทดสอบโดยการพิมพ์เทคลงไปใน Microsoft Excel และสามารถพิมพ์ภาษาไทยลงไปใน Excel ได้เช่นกัน จะเห็นว่าแม้ในเครื่อง Client ไม่ได้ติดตั้ง Microsoft Excel ก็สามารถจะใช้งานได้ผ่าน Cloud Solution ต่อไปจะเป็นการใช้งาน Microsoft Excel ในเครื่อง Client พร้อมกันอีกเครื่องหนึ่งโดยใช้ iPad บน iPad เปิดโปรแกรม Go-Global Client ขึ้นมา จากนั้นเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องการติดต่อ คลิก Connect จะพบโปรแกรม Microsoft Excel ที่ได้ทำการแชร์ไว้ในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ ทดสอบเปิดโปรแกรม Microsoft Excel ขึ้นมา จากนั้นทดสอบโดยการพิมพ์ text ลงใน Microsoft Excel บน iPad ก็สามารถที่จะพิมพ์ภาษาไทยได้เช่นกัน จะเห็นว่าเราสามารถใช้โปรแกรม Microsoft Excel ในเครื่อง Client ได้หลาย ๆ เครื่องพร้อมกัน โดยที่ไม่จำเป็นต้องลงโปรแกรมในเครื่อง Client นอกจากโปรแกรม Go-Global Client หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่บริษัท EDA International จำกัด หรือ www.eda.co.th ขอบคุณค่ะ